ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีธนูประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับนะ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหรที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหน เกิดเหตุอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะ แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ ชาวราศีธนูนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัว นะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดี ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ เราจะมีการเปิดคอร์สใหม่ในวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมีการสอนทั้งภาคเบื้องต้น นะครับนะจะอยู่ที่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา แล้วเราจะมีการสอนภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีพื้นฐานนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าโมงเช้านะครับ ไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะ เราจะมีการเรียนการสอนได้ทั้งที่นะครับ ห้องเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดานะ ถ้าท่านใดมี เวลาว่างก็สะดวกมาได้ สำหรับท่านที่ไม่มีเวลา นะครับ ก็สามารถเรียนทางออนไลน์ได้นะ และสำหรับท่านที่ไม่มีเวลาแบบมากๆนะครับ ลงทะเบียนไว้แล้วมาเรียนย้อนหลังได้นะครับ เราจะมีวิดีโอการเรียนการสอนบันทึกย้อนหลังให้ทบทวนได้นะ ทีนี้ก็ไม่ต้องกังวลท่านใดที่นะครับ มาเรียนแล้วนะ ช่วงไหนขาดเขิดอะไรยังไงก็นะครับ เรามีบันทึกย้อนหลังให้นะครับ ก็สามารถเรียนได้เดือนละ หนึ่งพัน นะครับนะ ภาคพยากรณ์ หนึ่งพัน ภาคเบื้องต้น หนึ่งพัน นะครับ เรียนทุกวันเสาร์นะ ก็จะมีนะครับ อาจารย์สอนก็คือมีอาจารย์นะครับนะ อาจารย์เกตเก้านะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์เปิ้ล นะครับ สอน แล้วก็จะมีอาจารย์วิทูลเนี่ยเป็นอุปนายกนะครับนะ เป็นอำนวยการสอน
สำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็แอดไลน์นะครับข้างล่างนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ ติดต่อกับอาจารย์เปิ้ลนะครับเรื่องรายละเอียดได้เลยนะครับสวัสดีครับ
นะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะครับนะ ในราศีธนูเราจะเรียกว่าตนุนะ ตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับ ก็เป็นการบอกเรื่องราวของเราเดือนนั้นนะ ถ้ามีดาวดีตั้งรับก็ให้คุณ ถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับนะ หรือมาจากภพเสียนะครับ เราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีมีน เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้าน หลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติการศึกษานะ ความอบอุ่นในบ้าน ความอบอุ่นในครอบครัว ก็ต้องบอกว่าการที่ตนุรักของเราเนี่ย ในช่วงของเดือนนี้ไปสถิตอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชคการที่ตัวเราเองนะครับไปอยู่ในภพของปุตตะก็แปลว่าตัวเราเองเนี่ยริเริ่มที่จะทำนู่นทำนี่นะและการที่เราได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะฮะก็จะทำอะไรเนี่ยมันจะราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพร้อมที่สนับสนุนความรู้ความสามารถสามารถผลักดันนะให้ตัวเราเองประสบสำเร็จในเรื่องราวต่างๆได้นะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็มาจากเจ้าเรือนพันธุ นะครับนะพันธุปุตตะเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้านะครับในที่ทำงานนะครับมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการศึกษานะครับหรือจะเป็นช่วงที่ตัวเราเองมีเกณฑ์ที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับเปลี่ยนบ้านใหม่นะครับหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ถือว่าตรงเนี้ย เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับหรือบางคนเองก็นะครับเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุไปปุตตะเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนเกี่ยวเรื่องของอสังหาลักษณะต่างๆก็ได้เช่นกันนะ ก็ถือว่านะครับให้คุณกับดวงชะตาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ปังปุริเยกว่าเดิมนะครับ นะครับได้ไพ่นะครับนะวราหะคือไพ่นี้ก็ตอบโจทย์กับ ตรงนี้พอดีเลยนะครับนะการที่ตนุไปอยู่ในเรือนปุตตะนะครับแปลว่าริเริ่มนะครับพันธุไปปุตตะก็แปลว่าการก่อร่างสร้างตัวที่มันให้มันเจริญก้าวหน้าขึ้นในลักษณะต่างๆพอได้ไพ่วราหะนั่นก็หมายความว่าเป็นไพ่ที่ค้นหา นะครับคัมภีร์ที่ถูกมารขโมยไป นะครับไหว้พระพรหมเนาะท่านก็ไหว้วานมา ก็เลยไปช่วยหาสามโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกมนุษย์โลกบาดาลนะครับโลกสวรรค์ท้ายที่สุดเจอนั่นก็หมายความว่านะครับถ้าตัวคนเองนะครับนะตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะครับเพื่อให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าถือว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับนะก็พยายามพัฒนาต่อไปนะครับในสิ่งที่เราทำนะแต่เป็นในเรื่องที่มัน สามารถงอกเงยได้นะไม่ใช่เรื่องที่มันแบบว่ายุ่งยุ่งวุ่นนะนะเป็นเรื่องดีๆก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จค่อนข้างจะสูงเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะครับ ความเพียรพยายามนะครับจนสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่ะต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับความสำเร็จเราจะเรียกว่าภพสุภะนะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับนะถ้าเกิดว่าดาวพระอาทิตย์เดินดีนะครับก็สันนิษฐานได้เลยว่าชาวราศีธนูนะครับก็จะปังปุริเยเลยนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับการที่ดาวพระอาทิตย์นะครับมาสถิตนะครับอยู่ในราศีสิงห์ในวันที่สิบแปดนะครับนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองห้าสิบเก้าส่งผลให้ชาวราศีธนูนะครับจะหยิบจะจับจะทำอะไรหรือคิดหวังเกี่ยวเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับจะประสบผลสำเร็จในชีวิตอย่างดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะช่วยเสริม นะครับนะให้ประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยนะครับยังไงบ้างนะครับนะโอเคได้ไพ่พระศิวะนะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสติ นะครับนะการที่นั่งสมาธินะแสดงว่าเราต้องนะครับต้องการบางสิ่งบางอย่างนะครับนะเอาละ นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้อะไรนะครับมันจะรู้ลึกรู้จริงนะครับการที่เราเองเนี่ย มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนหรือคนคอยช่วยเหลือเราเนี่ย นะแล้วได้ไพ่สติเนี่ย เราก็ต้องดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีนัยยะอะไรยังไงเพราะว่าในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ว่ามีดาวอะไรที่ตั้งรับให้คุณเสมอไปนะบางคนเนี่ยดาวตั้งรับให้โทษและได้ไพ่พระศิวะเนี่ยแล้วคุณเนี่ยกระโดดเข้าไปเลยกับข้อเสนอหรือการยื่นอะไรของเขาเนี่ยนะบางครั้งอาจจะทำให้เสียหายนะครับการที่เรามีสติแสดงว่าเราต้องคิดอะไรให้มันรอบคอบนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายในลักษณะต่างๆแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมก็เป็นเพื่อที่บ่งบอกถึงสตินะครับนะก็จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับครับสายงานหรืออาชีพของเรานะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มความคิดสร้างสรรค์ นะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผย นะ โลกส่วนตัวสูงก็ได้นะหรือต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศได้นะครับนะในช่วงของวันที่สิบแปดนะครับสิงหาเวลาตีสองห้าสิบเก้าดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับมาสถิตอยู่ในราศีกันเราจะเรียกว่าปุตตะไปกัมมะคำว่าปุตตะไปกัมมะแปลว่าโอกาสเกี่ยวเรื่องของการงานก็มีนะครับบางคนเอ่อเปลี่ยนงานใหม่นะครับเพราะว่าไปอยู่ในที่ที่ข้อเสนอดีขึ้นหรือไปอยู่ในที่ที่เราพึงพอใจมากขึ้น นะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงมีการซื้อตัวก็ได้นะครับหรือเป็นช่วงถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็อาจจะมีการคิดหาโปรเจกต์ต่างๆหรือ product ต่างๆอะไรก็สุดแท้แต่คือการขยาย นะครับงานให้เจริญก้าวหน้าในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าโอเคนะนะปุตตะแปลว่าริเริ่มไงริเริ่มเข้ามาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยก็เลยส่งผลให้เราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะริเริ่มทำนู่นทำนี่ได้นะครับหรือเป็นช่วงที่เรารับสมาชิกใหม่ก็ได้อาจจะรับลูกน้องเพิ่ม นะครับนะเข้ามาร่วมงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่นะครับเราเองก็จะมีความใส่ใจเกี่ยวเรื่องงานพอสมควรนะปุตตะหมายถึงความสดใสร่าเริงนะครับมาอยู่ในเรือนการงานก็ส่งผลให้เราเนี่ยมีความใส่ใจเรื่องงานมากขึ้นนะครับนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดี แต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึง นะครับถ้าเป็นการกินีเนี่ยนะครับจะมาจากภพวินาศนะครับนะวินาศเนี่ยกัมมะก็แปลว่าถ้า ประมาทเลินเล่อหรือเป็นช่วงที่เราดวงตกจริงๆนะครับในพื้นดวงเรามีดาวตั้งรับที่ไม่ค่อยจะโอเคเนี่ยแปลว่าหมดตัวแปลว่าล้มละลายแปลว่าเสียหายหนักนะครับนะนะครับหรือเจอเรื่องอะไรที่มันไม่คาดคิดคาดฝันนะครับโดนลูกหลงโดนนู่นนั่นนี่นะฮะถ้าเป็นการกินีนะครับนะอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับก็ต้องดูว่า นะครับในพื้นดวงเราเป็นยังไงนะครับถ้ามีดาวตั้งรับเนี่ยจะเป็นการบอกเลยว่าดวงเนี้ยเป็นเฉพาะของคุณของคุณคนเดียวเลยนะครับดาวกระทบอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะถ้าเกิดท่านใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องวิชาโหราศาสตร์นะครับก็สามารถลงเรียนในคอร์สผมได้ในวันที่สองกันยายนเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับนะอ่ะนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเอาละนะ ได้ไพ่นะครับสีกฤษณะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่สบายใจนะครับเกี่ยวเรื่องงานนู่นนี่นั่นนะนะครับไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงมิตรภาพ นะครับนะที่ไร้พรมแดนนะครับมีความจริงใจมีความปรารถนาดีให้กันนะองค์พระกฤษณะก็คือองค์พระนารายณ์เนี่ยแหละนะครับที่อวตารลงมานะครับก็นะครับท่านนะครับสนิทสนมนะครับกับสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะนั่นหมายถึงว่าการงานของเราเนี่ยนะครับจะเน้นในเรื่องของความเข้าใจกันนะครับความไว้เนื้อเชื่อใจนะมิตรภาพที่ดีมีความจริงใจอะไรให้กันเนี่ยนะครับก็จะทำให้งานของเราเนี่ยราบรื่นประสบผลสำเร็จอย่างดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับวินาศไปกรรมะและได้ไพ่ไปเนี้ยก็คือเป็นไพ่ที่ไม่กล้าลงโทษ นะครับบางทีเกรงใจ นะบางทีก็เห็นแก่มิตรภาพอะไรประมาณนี้ออกแนวลำเอียงลำเอียงนิดนึงนะนะครับอันนี้จะทำให้คุณเสียหายนะถ้าบังเอิญปีนี้คุณมีอังคารเป็นกาลกินีและได้ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกว่านะครับยังไงก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบนะครับนะมีโทษก็ต้องลงโทษตามเหตุสมควรไม่ใช่ปล่อยปละละเลยหยวนหยวนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะมันจะเสียหายเพราะว่าการ ลำเอียงก็ได้หรือว่าเห็นแก่หน้าอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้งานเสียหายนะนะครับก็ต้องว่าไปตามกฎต้องว่าไปตามระเบียบนะครับนะอ่ะประมาณนี้เอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง นะครับผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันเราจะเรียกว่าภพกัมมะ นะครับที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้เดินดีนะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์ นะครับได้ตำแหน่งราชาโชคได้ตำแหน่งมหาจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราหูได้ตำแหน่งเยอะนะครับก็ส่งผลนะ เรื่องงานเนี่ยนะครับมีความเจริญก้าวหน้าคนที่กัมมะไปสู่พระเนี่ยชีวิตเนี่ยจะไม่เหนื่อย นะสมมติว่าเด็กเกิดวันนี้ยกตัวอย่างนะสมมติว่าเด็กเกิดวันนี้นะครับ แล้วได้ลัคนาในราศีธนูนะนะครับ ก็จะส่งผลนะ นะครับให้เป็นคนที่วิถีชีวิตดีนะครับนะเพราะคำว่ากัมมะแปลว่าวิถีชีวิตสุภาพแปลว่าคนช่วยเหลือ นะจะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับทำให้นะครับประสบสำเร็จในลักษณะต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือต้องรอดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบแปดนะแต่ถ้าเกิดวันนี้ยังไม่ถึง แค่ใกล้ถึงเฉยๆนะเพราะตอนนี้ดาวอาทิตย์ยังอยู่นี้อยู่นะครับนะอ่ะนะแต่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่านะครับดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะครับเวลากรรมะไปสู่พระเนี่ยเขาเรียกมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับนะปัตตนิวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของสุภะนะครับก็แสดงว่าได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่มีความพร้อมนะครับในเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆนะบางคนอาจจะเคยเจรจาดีลงานนู่นนี่นั่นมานะครับก็ยังไม่ตกผลึกสักทีนะครับพอตรงนี้ถือว่าพร้อมทุกฝ่ายนะครับก็สามารถเจรจาตกลงนู่นนี่นั่นอะไรได้ถ้าเกี่ยวเรื่องของการงานนะถือว่าดีถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับนะความรักของเราก็นะครับประสบผลสำเร็จนะครับมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะบางทีไปสู่ขอสาวนะอ่ะก็สำเร็จได้นะครับหรือรักใครชอบใครแบบอยากจะจีบเดี๋ยวก็มีคนรอบข้างเขาเนี่ยคอยช่วย คอยเชียร์คอยอะไรประมาณเนี้ยเวลาปัตตานีไปสู่พระเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะเกี่ยวเรื่องของความรักคนเป็นโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองที่ดีนะครับหรือคนที่ถูกใจหรือคนที่ถูกสเปคนะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นก็เป็นไพ่เต่านะนะครับไพ่เต่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ยมีความพร้อม นะครับในเรื่องของหน้าที่การงานสามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้สามารถที่จะทำให้วิถีชีวิตเขาดีเนี่ยคุณก็สามารถที่จะนะครับอขอแต่งงานหรืออะไรยังไงก็ได้นะถ้าคุณพร้อมนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความมั่นคง นะปัตตานีสุภาแล้วได้ไพ่ความมั่นคงเนี่ยถ้าพร้อมเนี่ยก็สามารถนะไปขอไปนู่นไปนี่ได้นะครับนะถ้าเกิดเกี่ยวกับในเรื่องของ นะครับคู่สัญญานะครับก็จะเป็นช่วงที่มีความพร้อมด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็สามารถทำเจรจาตกลงนู่นนี่นั่นอะไรได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่นะครับบ่งบอกถึงความมั่นคงนะครับถือว่าดีงามนะถ้ามีคู่มีอะไรยังไงก็ถือว่าโอเคแหละนะครับผ่าน นะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพอรินะอริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ นะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยแปลว่าโชคลาภความสำเร็จรายได้สองรายได้สามอะไรง่ายๆสะดวกโยธินนะถือว่าโอเคก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่เราปรารถนาถือว่าดีนะหนึ่งถึงยี่สิบหกไม่มีปัญหาเลยนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเนี่ยลาภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของนะครับสุภะก็สำเร็จจะทำอะไรยังไงก็ราบรื่นสะดวกโยธินนะครับแต่ตอนที่ย้ายเข้าไปในราศีกรกฎอันนี้ไม่ไม่ค่อยจะโอเคละนะก็จะย้ายเข้าไปนะครับนะในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบนาฬิกาเก้านาทีอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันนะครับอรินะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของภพมรณะก็แสดงว่าเครียดเรื่องศัตรู นะครับนะศัตรูทำให้มีปัญหาหรือเครียดเรื่องหนี้สิน ในลักษณะต่างๆก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นถ้ามีดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งยุ่งแต่ถ้าว่าดาวพระศุกร์ไม่ได้เป็นกาลกินีนะก็และไม่มีดาวอริมรณะวินาศตั้งรับเป็นดาวโล่งๆนะก็แสดงว่าแก้ไขปัญหาได้แก้ไขปัญหาเก่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง นะครับ ได้ไพ่นะครับไพ่หมดเคราะห์นะอืมนะไพ่หมดเคราะห์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้ามีหนี้นะครับก็จะใช้หนี้ได้ นะหรือมีคนมาคอยช่วยนู่นนี่นั่นนะครับเพราะไพ่ใบนี้นะครับเกิดจากตอนที่ น้ำจะท่วมโลกเนาะพระพรหมก็เลยมาขอร้องให้องค์พระนารายณ์ช่วยหน่อยมวลมนุษย์นะท่านก็เลยแปลงเป็นปลาตัวใหญ่เลยแล้วก็อมสิ่งมีชีวิตไว้ในปากท่าน นะพอหลังจากที่ หมดภัยพิบัตินู่นนี่นั่นก็คายนะครับนะสิ่งมีชีวิตออกมานะก็เหมือนกับไพ่หมดเคราะห์นั่นแหละ นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริไปมรณะเนี่ยนะถ้ามีหนี้มีสินมีอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยการอาจจะไปขอลดต้นลดดอกก็ได้นะครับคือเราไม่หนีแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลือคนไหนที่พอจะช่วยเหลือเราได้เราก็ลองไป ปรึกษาลองคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปคือเป็นไพ่ที่ต้องบอกว่านะครับ พ้นเคราะห์ ทีนี้ไอ้คำว่าพ้นเคราะห์เนี่ยตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่า เราน่ะมีเคราะห์เรื่องอะไรเนาะแล้วเราก็พยายามหาวิธีการแก้ไขตามศักยภาพที่เรามีนะแต่จะเป็นช่วงที่มีคนคอยช่วยเหลือเราอยู่นะครับนะก็ลองดูว่าใครช่วยเหลือเราได้ก็ลองเข้าไปคุยกับเขาดูนะครับก็จะช่วยได้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อ นะครับเรามาดูดาวนะครับพระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับการเงิน เราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับกระดุมพระก็แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด นะครับนะหรือแหล่งที่มาของการเงินนะอะไรที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ยต้องยกให้เลยนะครับดาวพระเสาร์นะถ้าอยู่ในทักษะที่ดีด้วยอะไรที่ดีด้วยนะครับแล้วในพื้นดวงไม่มีดาว อริมรณะวินาศกาลกินีตั้งรับเราก็บอกสดใสเลยนะครับนะดาวพระเสาร์เนี่ยประสถิตอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าเงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนสหชาก็แสดงว่าเงินเนี่ยจะเกิดจากนะครับการตอบโจทย์ความต้องการของสังคม นะครับในลักษณะต่างๆนะสังคมต้องการอะไรคุณก็หาสินค้าไปขายนะก็ทำให้เกิดเงินเกิดทองนะคือการเงินของเราเนี่ยมันจะได้จากสังคมหรือคนหมู่มากเนี่ยนะครับก็พยายามดิวพยายามเข้าหาพยายามเจรจานะครับหรือเงินเกิดจากการเดินทางเกิดจากการติดต่อเกิดจากการมีประชาสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับและดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะครับอยู่ในตำแหน่งเนี้ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับนะสำหรับชาวนรเกณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนหรือเป็นของใช้ของคน นะถ้ามีดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับสถิตอยู่ นะครับในภพสหชะเนี่ยเราจะเรียกว่าตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะเสริม นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะให้ปังปุริเยกันเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะนะครับได้ไพ่กายตีอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่เอ่ออยู่เป็นนะเป็นไพ่คือถ้าเปรียบเป็นดาวเนี่ยก็คล้ายๆกับดาวพระราหูถ้าเปรียบเป็นดาวนะก็คือจะเป็นเรื่องของไหวพริบปฏิภาณนะไม่ได้ดูเลขก็เอาด้วยก้นไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะครับนะนั่นก็หมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะ เอ่อ เชื้อเชิญนะหรือออกแนวประมาณว่าโฆษณาชวนเชื่อ นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยแหละ นะเวลาจะค้าจะขายอะไรเนี่ยคือทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกคุ้มค่า นะซื้อห้าแถมห้าอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าหรือป้ายราคาป้ายเซลล์ป้ายลดอะไรประมาณเนี้ยนะครับนะทำให้สังคมเห็นว่าเขาอะคุ้มค่ากับสิ่งเนี้ย นะครับนะก็จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับได้เงินได้ทองนู่นนี่นั่นนะครับก็ก็ต้องบอกว่าทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคมในลักษณะต่างๆเนาะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะแล้วก็เป็นไพ่ที่มีไหวพริบปฏิภาณเอาตัวรอดได้นะและสามารถมองหานะครับข้อดีข้อเสียนะครับของกลุ่มลูกค้านะสามารถมองความต้องการของผู้บริโภคอะไรประมาณนี้นะเขาจะเก่งนะครับนะไพ่ใบนี้นะเป็นการบ่งบอกประมาณนี้นะครับนะอ่ะ นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่าภพนะครับสหชะ นะสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับดาวสหชะเนี่ยมาถึงตัวเราเองนะถึงดาวห้านะในภพปุตตะนะครับก็แสดงว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆนะครับต้อนรับเทคโนโลยีใหม่ๆมีการเข้าหาสังคมใหม่ๆนะครับคือเรียกว่าเปิดเปิดอกเปิดใจหรือเปิด รับสิ่งต่างๆเข้ามานะครับรวมทั้งเทคโนโลยีอะไรได้หมดนะครับนะครับว่าสหชาปุตตะแล้วมันถึงตัวเนี่ยนะเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสิ่งเดิมๆเนี่ยจะทำให้เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ นะครับจะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ไงนะครับนะ ได้ไพ่นะครับวรินดาเทวีนะครับไพ่นี้นะครับเป็นไพ่แห่งความ จริงใจนะครับแล้วเป็นไพ่วาจาสิทธิ์นะครับนะแล้วเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทนะครับแล้วก็ตั้งมั่นนะครับท่านเองเนี่ยให้พรพระสวามีนะครับไปต่อสู้เนี่ยไม่แพ้ใครเลยชนะตลอด แม้แต่องค์มหาเทพนะครับก็ยังสู้กันไม่ได้เลยนะครับนะยิ่งพระพิฆเนศพระขันธกุมารหรือแม้แต่องค์พระศิวะก็ยังสู้ไม่ได้เพราะพระนางให้พรนะจนต้องมีการเล่นแร่แปรธาตุต้องมีการ ทำกลยุทธ์นู่นน่ะนะครับนะถึงจะ ทำให้มนต์ของพระนางเสื่อมนะครับนะก็ไพ่ก็มาบอกว่านะครับนะเป็นไพ่จริงใจนะครับถ้าเกิดเราเข้าหาใครอะไรยังไงเนี่ยนะเราเข้าจริงใจเราจริงใจนะ เราได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาต้องจริงใจกับเราด้วยนะถ้าเขาไม่จริงใจกับเราด้วยก็ไซโยนาระนะนะครับนะหรือการคบเพื่อนหรือการมีมิตรเนี่ยนะครับให้ดูในลักษณะของกัลยาณมิตรนะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะที่เราคบแล้วมีแต่ความอิจฉาหรือมีแต่สิ่งจอมปลอมนู่นนี่นั่นก็เลิกคบซะเพราะไพ่แบบนี้เขาเรียกเป็นไพ่ที่จริงใจนะคุณจะประสบผลสำเร็จหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะจะเกิดความ จะเกิดจากความจริงใจเกิดจากความตั้งใจนะครับนะอ่ะไพ่ก็นะครับมาเตือนลักษณะประมาณนี้นะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยและท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาโหราศาสตร์ก็สามารถติดต่อนะครับตาม คิว อาร์ Code ข้างล่างได้เลยหรือโทรหานะครับอาจารย์เปิ้ลบอกรายละเอียดได้อันนี้สอนโหราศาสตร์นะครับไม่ได้สอนไพ่นะนะครับนะอ่ะนะครับนะ ผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ